ชายหนุ่มยากจนยอมแต่งงานกับหญิงชราวัย แปดสิบห้า ปี เพื่อใช้หนี้ แต่เพียงสามเดือนหลังจากนั้น ความจริงที่ถูกซ่อนอยู่ใต้คฤหาสน์มาลัยกลับถูกเปิดเผย เสียงเปียโนกลางดึก ภาพถ่ายที่มีคนเพิ่มขึ้นเอง และเจ้าสาวที่ไม่มีใครพบอีกเลย เกิดอะไรขึ้นในคฤหาสน์แห่งนั้น ความรัก หรือคำสาปกันแน่ ชายหนุ่มชื่อนนท์เดินเท้ากลับบ้านท่ามกลางฝนตกหนัก รองเท้าขาดเสียงน้ำกระเซ็นดังปักปักทุกย่างก้าว กลิ่นโคลนชื้นอบอวลในอากาศ หัวใจของเขาเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง หนี้สินก้อนโตจากพ่อที่เสียไปทิ้งไว้ให้เขาเพียงลำพัง เจ้าหนี้ขู่จะยึดบ้านในอีกไม่กี่วัน จนกระทั่งวันหนึ่งมีข้อเสนอประหลาดปรากฏขึ้น หญิงชราวัย แปดสิบห้า ปีชื่อคุณยายมาลัย เศรษฐีเก่าผู้มีคฤหาสน์หลังใหญ่กลางหมู่บ้าน เธอยื่นข้อเสนอให้นนท์แต่งงานกับเธอ แลกกับการใช้หนี้ทั้งหมดและเงินอีกจำนวนหนึ่ง นนท์ลังเลใจเต้นแรงด้วยความกลัวและความโลภปะปน ภาพคฤหาสน์เก่าๆในยามเย็นลอยเข้ามาในหัว แสงแดดสีส้มตกกระทบหน้าต่างกระจกฝุ่นจับ เงาของต้นไม้ไหวไปมาเหมือนมือใครกำลังโบกเรียก ในวันแต่งงานบรรยากาศเย็นเยียบ แขกมีเพียงไม่กี่คนและทุกคนมองเขาด้วยสายตาประหลาด คุณยายมาลัยสวมชุดลูกไม้สีขาว มือเหี่ยวย่นจับมือของนนท์แน่นรอยยิ้มของเธอดูเย็นชาอย่างบอกไม่ถูก คืนแรกในบ้านหลังนั้นเขาได้ยินเสียงฝีเท้าเดินบนพื้นไม้ตอนตีสอง เสียงเหมือนคนลากเท้าช้าๆผ่านหน้าห้อง กลิ่นน้ำอบโบราณลอยอบอวลเข้ามาในจมูก หัวใจเขาเต้นแรงแต่เมื่อเปิดประตูออกไป ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น วันถัดมายายมาลัยบอกกับเขาด้วยเสียงเบา อย่าเดินออกจากห้องใต้หลังบ้านนะลูกไม่ว่าตอนกลางวันหรือกลางคืน นนท์พยักหน้าทั้งที่สงสัย แต่ในหัวเขาเต็มไปด้วยคำถาม คืนที่สามเสียงนั้นกลับมาอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่เสียงฝีเท้า แต่เป็นเสียงเคาะประตูสามครั้งช้าๆ ตึก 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 นนท์เหงื่อซึมมือสั่นเขาค่อยๆเดินไปเปิดประตู ไม่มีใครอยู่ตรงหน้า แต่มีจดหมายแผ่นหนึ่งวางอยู่บนพื้น ตัวอักษรจางๆเขียนด้วยลายมือคนแก่ ช่วยฉัน ฉันอยู่ในห้องใต้บ้าน เขายืนนิ่งอยู่ครู่หนึ่ง เสียงหัวใจดังชัดในความเงียบ สายตาหันไปยังทางเดินมืดที่นำไปสู่ห้องต้องห้ามนั้น แสงไฟสลัวสะท้อนกับพื้นไม้เหมือนเลือดไหลริน กลิ่นชื้นและกลิ่นเน่าบางอย่างลอยมาแตะจมูก นนท์รู้สึกขนลุกทั้งตัว แต่แรงบางอย่างผลักให้เขาก้าวเดินไปข้างหน้า เทื่อก้าว เทื่อก้าว มือของเขาสั่นเมื่อบิดลูกบิดประตู เสียงดังเอียดแผ่วเบาก้องในหัวเหมือนเสียงครวญ ความมืดกลืนกินทุกอย่าง และในเงานั้น เขาเห็นบางสิ่งเคลื่อนไหวอยู่ช้าๆ แสงจากไฟฉายเล็กๆในมือของนนท์ส่องทะลุความมืดเข้าไปข้างใน ฝุ่นลอยวนอยู่กลางอากาศเหมือนหมอกหนา พื้นไม้เก่าดังกึกกักใต้ฝ่าเท้า กลิ่นอับชื้นและกลิ่นเน่าหนักจนแทบหายใจไม่ออก เขากวาดไฟฉายช้าๆไปรอบห้อง เห็นกล่องไม้เก่าซ้อนกันอยู่หลายใบ มีผ้าขาวคลุมบางส่วนไว้เต็มไปด้วยคราบเหลือง และตรงมุมห้อง มีบางอย่างสะดุดตา ตู้ไม้ใบหนึ่งปิดแน่นด้วยโซ่สนิมเครอะ บนบานประตูมีรอยข่วนลึกเป็นทางยาว เสียงบางอย่างดังแผ่วออกมาจากในนั้น เหมือนเสียงคนพึมพำเบาๆ นนท์ตัวแข็งทื่อใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกมา เขาก้มลงมองโซ่เหล็กที่เริ่มคลายตัวเหมือนมันไม่ได้ล็อกมานาน มือของเขาเริ่มสั่นแต่ความอยากรู้ก็เอาชนะความกลัว เขาค่อยๆดึงโซ่ออก ประตูตู้ไม้เปิดออกช้าๆพร้อมเสียงเอียดแหลมยาว ข้างในมืดสนิทมีเพียงกลิ่นแรงจนแสบจมูก เขายื่นไฟฉายเข้าไป แล้วชะงักทันที สิ่งที่อยู่ในนั้นคือร่างของหญิงแก่คนหนึ่ง ผมขาวยาวพันกันยุ่ง ผิวเหี่ยวย่นและแห้งกรัง แต่ที่น่าขนลุกที่สุดคือ ใบหน้านั้น ใบหน้าของคุณยายมาลัย นนท์ถอยหลังแทบหงาย มือสั่นจนไฟฉายหล่นกระแทกพื้น หัวใจเต้นแรงไม่เป็นจังหวะ เสียงพึมพำยังคงดังอยู่แต่คราวนี้มาจากด้านหลังของเขา เจ้าทำไมถึงมาเปิดตู้ของฉัน เสียงเย็นยะเยือกดังขึ้นในความมืด นนท์หันขวับไปเห็นเงาร่างหนึ่งยืนอยู่ตรงประตูห้อง ร่างของหญิงแก่ในชุดสีขาว ดวงตาของเธอขุ่นมัวเหมือนน้ำตาไหลย้อนเข้าไปข้างใน รอยยิ้มของเธอบิดเบี้ยวผิดธรรมชาติ ผะผมคิดว่าคุณยาย เสียงของนนท์ขาดหายเมื่อเธอก้าวเข้ามาใกล้ อากาศรอบตัวเย็นลงอย่างรวดเร็ว เหมือนอุณหภูมิลดฮวบในพริบตา คุณยายมาลัยยื่นมือออกมาช้าๆ มือเหี่ยวย่นเย็นเฉียบแตะที่แก้มของนนท์ เธอสัญญาแล้วว่าจะอยู่กับฉันตลอดไป ร่างของนนท์แข็งค้าง ภาพรอบตัวเริ่มหมุนช้าๆ เสียงหัวเราะเบาๆดังสะท้อนทั่วห้อง เขามองไปที่ตู้ไม้ ร่างในนั้นเริ่มขยับ ดวงตาที่ปิดสนิทค่อยๆเปิดขึ้น ช้าแต่แน่นอน สายตานั้นจ้องตรงมาที่เขา ริมฝีปากที่แห้งแตกเริ่มขยับ ช่วยฉันหน่อย เสียงกรีดร้องดังขึ้นจนฝุ่นปลิวกระจาย ไฟในห้องกระพริบวูบวาบก่อนดับสนิท เหลือเพียงเสียงหอบหายใจของนนท์และเสียงฝีเท้าช้าๆเดินวนรอบตัวเขาในความมืด เขาพยายามคลานหนี แต่พื้นไม้กลับเย็นและเหนียวเหมือนมีอะไรเกาะขาไว้ เสียงกระซิบดังขึ้นข้างหู เจ้าหนีไม่พ้นแล้ว มือเย็นจัดคว้าข้อเท้าเขาไว้แน่น นนท์ร้องออกมาแต่เสียงกลับถูกกลืนหายไปในความมืด เขาถูกดึงกลับเข้าไปในตู้ไม้ ประตูปิดลงอย่างแรง เสียงโซ่เหล็กขยับกลับเข้าที่ เงียบสนิท เวลาผ่านไปเพียงไม่กี่ชั่วโมง แสงอาทิตย์ยามเช้าสาดเข้ามาในคฤหาสน์ แม่บ้านคนหนึ่งเปิดประตูห้องใต้ดิน เธอขมวดคิ้วเมื่อได้กลิ่นแปลกๆ แต่สิ่งที่เธอเห็นในตู้ไม้ คือรูปถ่ายเก่าใบหนึ่งที่ไม่เคยอยู่ตรงนั้นมาก่อน ภาพถ่ายของหญิงชรากับชายหนุ่มในชุดเจ้าบ่าว และในภาพนั้นทั้งคู่ยิ้ม แต่ดวงตาของชายหนุ่มกลับเต็มไปด้วยความกลัว แม่บ้านยืนมองภาพถ่ายนั้นนิ่งงัน เธอรู้สึกได้ถึงลมหายใจเย็นๆที่พัดมาจากด้านหลัง เสียงประตูห้องใต้ดินปิดลงเองอย่างช้าๆ ปัง เสียงดังสะท้อนจนฝุ่นร่วงจากเพดาน เธอสะดุ้งหันไปมองแต่ไม่เห็นใคร เพียงกลิ่นน้ำอบโบราณลอยเข้ามาแทน กลิ่นเดียวกับที่ยายมาลัยชอบใช้เมื่อยังมีชีวิตอยู่ มือของเธอสั่น เธอยกภาพถ่ายขึ้นมาดูใกล้ๆ ในมุมขวาล่างของรูปมีกล่องไม้ใบเล็กวางอยู่ และใต้ภาพนั้นมีลายมือจางๆเขียนไว้ว่า ความรักแท้ต้องคงอยู่แม้หลังความตาย เธอวางภาพลงอย่างรวดเร็วหัวใจเต้นรัว แล้วรีบวิ่งขึ้นบันไดออกจากห้อง แต่เมื่อเธอเปิดประตูสู่ชั้นบน กลับพบว่าสายตาทุกคู่ในรูปถ่ายเก่าที่แขวนตามผนัง หันมามองตรงมาที่เธอทั้งหมด ในคฤหาสน์นั้นบรรยากาศเริ่มเปลี่ยนไป หน้าต่างเปิดปิดเองเสียงหัวเราะเบาๆแว่วมาในยามค่ำคืน และบางคืนแม่บ้านก็ได้ยินเสียงฝีเท้าเดินขึ้นบันไดอย่างช้าๆ เสียงผู้ชาย และเสียงผู้หญิงแก่ หลายสัปดาห์ผ่านไป คนในหมู่บ้านเริ่มพูดถึงคฤหาสน์มาลัยอีกครั้ง บางคนบอกว่าเห็นเงาคนสองคนยืนอยู่ที่ระเบียงตอนเที่ยงคืน บางคนได้ยินเสียงเปียโนเก่าถูกเล่นเพลงช้าๆ ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ในบ้าน ข่าวลือแพร่ไปทั่ว จนกระทั่งหลานสาวของคุณยายมาลัย แพรวากลับมาจากต่างประเทศ เธอมารับมรดกและต้องการขายบ้านหลังนี้ให้เร็วที่สุด แต่พอเหยียบเข้าไปในรั้วเธอกลับรู้สึกขนลุกโดยไม่มีเหตุผล กลิ่นน้ำอบอ่อนๆลอยมาแตะปลายจมูก เธอมองไปรอบๆเห็นต้นลีลาวดีเก่าที่ยายปลูกไว้ยังคงออกดอก ดอกสีขาวตกเกลื่อนเต็มพื้น แต่สิ่งที่ทำให้เธอชะงักคือรูปปั้นเล็กๆที่ตั้งอยู่ใต้ต้นไม้ รูปปั้นชายหญิงยืนจับมือกัน ใบหน้าของชายในรูปปั้นนั้นเหมือนนนไม่มีผิด แพรวาเริ่มรู้สึกเหมือนมีใครมองอยู่ เธอรีบเดินเข้าคฤหาสน์เสียงประตูไม้เปิดดังเอียด ฝุ่นหนาและกลิ่นเก่าจับเต็มอากาศ ภาพถ่ายบนผนังทุกใบสั่นไหวเบาๆ เหมือนมีแรงลมหรือแรงบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ข้างใน เธอเดินสำรวจไปจนถึงห้องใต้ดิน หัวใจเต้นแรงขึ้นทุกก้าว บันไดไม้ส่งเสียงร้องทุกครั้งที่เธอก้าวลง เมื่อถึงพื้นด้านล่างเธอส่องไฟฉายไปรอบๆ เห็นตู้ไม้ใหญ่ตั้งอยู่ตรงกลางห้อง เธอก้าวเข้าไปช้าๆ เห็นรูปถ่ายที่แม่บ้านเล่าว่าเจอวางอยู่ตรงพื้น แต่ตอนนี้ภาพนั้นเปลี่ยนไป ใบหน้าของชายหนุ่มในรูปกลับหันตรงมามองเธอ ดวงตาในภาพดูเหมือนมีชีวิต มือของแพรวาสั่น เธอยื่นมือไปแตะขอบตู้ไม้ แล้วได้ยินเสียงดังขึ้นเบาๆจากข้างใน เสียงคนกระซิบ ช่วยฉันออกไปที เลือดในร่างเธอเย็นเฉียบ เธอถอยหลังแต่เท้าสะดุดกับอะไรบางอย่าง เสียงไม้ใต้พื้นแตกแกรก กล่องเล็กๆหล่นออกมาจากช่องลับใต้ตู้ แพรวารีบเปิดดู ข้างในมีกุญแจสนิมเครอะและจดหมายเก่าแผ่นหนึ่ง หมึกซีดจางแต่ยังอ่านได้ว่า ถ้าใครเจอสิ่งนี้อย่าเปิดตู้เด็ดขาด เธอไม่ใช่ยายมาลัย และฉันก็ไม่ใช่นนอีกต่อไป เสียงลมหายใจดังขึ้นข้างหูของเธอ เธอหันกลับไปอย่างรวดเร็ว เงาของหญิงชราในชุดเจ้าสาวยืนอยู่ห่างออกไปเพียงไม่กี่ก้าว ริมฝีปากของเธอขยับช้าๆ เธอคือคนต่อไป ไฟฉายในมือแพรวากระพริบก่อนดับสนิท ความมืดกลืนกินทุกอย่าง เสียงร้องก้องสะท้อนทั่วห้องใต้ดิน แล้วทุกอย่างก็เงียบ เช้าวันต่อมา ชาวบ้านเห็นหน้าต่างคฤหาสน์เปิดออกเอง ม่านสีขาวพลิ้วไปตามลม และมีเงาของหญิงสาวยืนอยู่ตรงนั้น มองออกมาด้วยสายตาว่างเปล่า ตั้งแต่นั้นมา ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้คฤหาสน์มาลัยอีกเลย แต่บางคืน เมื่อมีลมพัดผ่านทางหมู่บ้าน ผู้คนจะได้ยินเสียงเพลงแต่งงานแผ่วเบาออยมา พร้อมเสียงหัวเราะของชายหนุ่ม และหญิงชรา ดังมาจากในเงาความมืดของบ้านหลังนั้น หลายปีผ่านไป คฤหาสน์มาลัยถูกปล่อยทิ้งร้าง เถาวัลย์ขึ้นปกคลุมทั่วกำแพง หน้าต่างแตกเสียงลมหวีดหวิวลอดผ่านเข้ามาในทุกคืน แต่ตำนานของหญิงชราและเจ้าบ่าวหนุ่มยังไม่เคยเงียบหาย เด็กๆในหมู่บ้านมักกลัวจนไม่กล้าเดินผ่านตอนกลางคืน พวกเขาเชื่อว่าหากได้ยินเสียงเพลงแต่งงานจากในบ้าน ใครก็ตามที่มองเข้าไป จะไม่เคยกลับออกมาได้อีก คืนหนึ่งมีชายหนุ่มต่างถิ่นชื่อบอสมาถึงหมู่บ้าน เขาเป็นนักถ่ายภาพที่ชอบสำรวจสถานที่ร้าง เมื่อได้ยินเรื่องคฤหาสน์มาลัยเขากลับยิ้มอย่างตื่นเต้น แบบนี้แหละภาพจะต้องออกมาสวยแน่เขาพูดกับตัวเอง ชาวบ้านพยายามห้ามแต่เขาไม่ฟัง เขาเดินถือกล้องและไฟฉายเข้าไปในรั้วเก่าที่ขึ้นสนิม เสียงประตูเหล็กดังครืดเหมือนร้องเตือนให้ถอยกลับ แต่บอสกลับหัวเราะเบาๆแล้วก้าวเข้าไป ทันทีที่ข้ามธรณีบ้าน อากาศรอบตัวเย็นวูบ กลิ่นน้ำอบจางๆลอยมากระทบจมูก เขาเปิดแฟลชถ่ายภาพแรก ภาพที่ได้คือโถงใหญ่เต็มไปด้วยฝุ่นและใยแมงมุม แต่เมื่อดูในกล้อง เขาเห็นเงาผู้หญิงในชุดขาวยืนอยู่ตรงปลายบันได บอสชะงัก เขาเงยหน้ามองตามในทันที ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น เพียงผ้าม่านเก่าที่ปลิวเบาๆตามแรงลม เขาหัวเราะเบาๆ แสงสะท้อนมั้ง แล้วเดินต่อไปยังชั้นบน เสียงไม้แผ่นเก่าดังกรอบแกรบใต้ฝ่าเท้า ฝุ่นตกลงมาจากเพดานเหมือนละอองควัน ระหว่างเดินสำรวจเขาเห็นกรอบรูปมากมายแขวนเต็มผนัง ภาพทั้งหมดเป็นภาพคู่ชายหญิงในชุดแต่งงาน แต่สิ่งที่ทำให้หัวใจเขาเต้นแรงคือ ในทุกภาพใบหน้าของชายหนุ่มไม่เหมือนกันเลย แต่หญิงชราในชุดลูกไม้ขาวกลับเป็นคนเดียวกันทั้งหมด บอสเริ่มรู้สึกหนาวเยือก เขารีบหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายต่อ แต่จู่ๆไฟฉายดับวูบ เหลือเพียงแสงจันทร์ลอดผ่านหน้าต่าง เสียงบางอย่างเริ่มดังขึ้นจากชั้นล่าง เสียงเปียโนเก่า โน้ตเพลงแต่งงานบรรเลงช้าๆและเศร้า บอสขนลุกเขาเดินตามเสียงนั้นลงไป เสียงเปียโนหยุดกระทันหันเมื่อเขาเหยียยบถึงพื้นห้องโถง ในเงามืดเขาเห็นตู้ไม้ใบใหญ่ตั้งอยู่ตรงกลาง ฝุ่นจับเต็มบานประตู แต่มีรอยมือใหม่ๆอยู่บนผิวไม้ เขายื่นมือไปแตะ แล้วเสียงกระซิบดังขึ้นข้างหู อย่าเปิด หัวใจเขาเต้นรัว เขาหันกลับทันที แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น กล้องในมือบอสสั่น เขากลืนน้ำลายแล้วตัดสินใจเปิดประตูตู้ เสียงเอียดดังยาวก้องไปทั่วห้อง ข้างในว่างเปล่า มีเพียงกล่องดนตรีเก่าๆวางอยู่ เขาหยิบขึ้นมาดู ฝุ่นหนาเกาะเต็มไปหมด เขาหมุนกุญแจเล็กๆด้านข้าง ทันใดนั้นเสียงเพลงแต่งงานก็ดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้ดังมาจากรอบตัวเขา ไฟทุกดวงในบ้านติดขึ้นเองพร้อมกัน แสงสีเหลืองอ่อนส่องทั่วคฤหาสน์ ภาพถ่ายบนผนังทุกใบสั่นไหว และในทุกภาพใบหน้าของชายหนุ่มค่อยๆเปลี่ยนเป็น บอยส์ เขาก้าวถอยหลังด้วยความตกใจ เสียงหัวเราะของหญิงชราเริ่มดังขึ้น ดังมาจากทุกทิศทาง เสียงนั้นแผ่วเหมือนลมหายใจแต่ก้องอยู่ในหัว เจ้ามาแล้วสินะ คนของฉัน บอสวิ่งไปทางประตู แต่เมื่อเปิดออกเขากลับเห็นเพียงทางเดินยาวไม่มีที่สิ้นสุด บันไดที่เขาเคยขึ้นมากลับหายไป เสียงรองเท้าส้นสูงเดินตามมาติดๆ อย่าหนีฉันเลยลูก เราต้องแต่งงานกันอีกครั้ง บอสหอบหายใจเขารีบถ่ายรูป แฟลชสว่างขึ้นพริบเดียว และในแสงแฟลชนั้นเขาเห็นใบหน้าของหญิงชราอยู่ตรงหน้า ผมขาวยาวคลุมไหล่ดวงตาขุ่นมัวแต่ยิ้มกว้างจนถึงแก้ม เลือดแห้งติดอยู่ตามรอยย่นของผิวหนัง เธอยื่นมือมาแตะที่อกของบอส มือเย็นจัดเหมือนน้ำแข็ง ทันใดนั้นกล่องดนตรีในมือเขาก็แตกออก ชิ้นส่วนภายในกระเด็นออกมาเป็นรูปแหวนแต่งงานสองวง เสียงเปียโนเริ่มบรรเลงอีกครั้ง และในหัวของบอสมีเสียงดังขึ้นเบาๆ ตอนนี้เจ้าคือเจ้าบ่าวของฉัน กล้องในมือเขาร่วงกระแทกพื้น ภาพสุดท้ายที่บันทึกไว้คือเงาของชายหญิงยืนจับมือกัน ในโถงคฤหาสน์มาลัย ก่อนที่ไฟทั้งหมดจะดับลงอย่างถาวร หลายเดือนต่อมา นักท่องเที่ยวกลุ่มหนึ่งที่หลงเข้ามาในหมู่บ้าน ถ่ายภาพหน้าคฤหาสน์ไว้เป็นที่ระลึก แต่เมื่อเปิดดูในโทรศัพท์ พวกเขาเห็นเงาของชายหนุ่มในชุดสูทยืนอยู่ข้างหญิงชราในชุดเจ้าสาว ทั้งคู่ยิ้ม และยกมือขึ้นโบกช้าๆให้กล้อง ภาพนั้นทำให้ทุกคนในกลุ่มเงียบกริบ ไม่มีใครกล้าพูดออกมา เพราะทุกคนรู้ดีว่าตอนที่ถ่ายภาพนั้น ไม่มีใครยืนอยู่ตรงนั้นเลย หนึ่งในนักท่องเที่ยวชื่อเมย์เป็นคนเดียวที่กล้าพูด อาจเป็นการสะท้อนของแสงหรือเปล่า แต่ในใจเธอรู้ดีว่ามันไม่ใช่ ในภาพนั้นเงาทั้งสองชัดเจนเกินไป ชัดจนเห็นแม้กระทั่งดวงตาที่เต็มไปด้วยความเศร้า คืนนั้นเมย์นอนไม่หลับ เธอเปิดดูภาพซ้ำอีกหลายครั้ง ทุกครั้งที่มองภาพเหมือนเปลี่ยนไปเล็กน้อย หญิงชราเริ่มยิ้มกว้างขึ้น ส่วนชายหนุ่มกลับค่อยๆหันหน้ามามองตรง ดวงตาในภาพจ้องลึกเข้ามาในจอ จนเธอต้องปิดโทรศัพท์ด้วยหัวใจที่เต้นแรง แต่เมื่อเธอปิดไฟนอน เสียงบางอย่างก็ดังขึ้นจากมุมห้อง เสียงเปียโน เสียงเดียวกับในตำนานที่ชาวบ้านพูดถึง โน้ตช้าๆเศร้าๆเหมือนเสียงหัวใจของใครบางคนที่ยังไม่ยอมจากไป เมลุกขึ้นเปิดไฟ โทรศัพท์ของเธอเปิดขึ้นเอง หน้าจอสว่างจ้าแสดงภาพหญิงชราในชุดขาวเต็มจอ ริมฝีปากของเธอเริ่มขยับ มาหาฉันสิ เมตกใจโยนโทรศัพท์ทิ้ง จอแตกกระจายแต่ภาพยังคงอยู่ หญิงชราในจอเริ่มก้าวออกมา รอยยิ้มเย็นเยียบขยายจนสุดแก้ม เจ้ารู้เรื่องของเราแล้ว เจ้าต้องเข้าพิธีด้วย เมวิ่งออกจากห้องทันที เสียงเพลงดังตามหลังมาชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ทุกก้าวที่เธอวิ่งเหมือนพื้นสั่นสะเทือน จนเมื่อเธอเปิดประตูโรงแรมออกไป กลับพบว่าข้างนอกไม่ใช่ถนนในหมู่บ้านอีกต่อไป เธอยืนอยู่หน้าคฤหาสน์มาลัย ประตูเหล็กเปิดอ้าเหมือนรอต้อนรับ ดอกลีลาวดีร่วงหล่นเต็มพื้น กลิ่นน้ำอบแรงจนแสบจมูก ไฟในบ้านเปิดสว่างทุกดวง และเสียงเพลงแต่งงานดังขึ้นอย่างชัดเจน เธอถอยหลังแต่ขาไม่ขยับ เหมือนถูกแรงบางอย่างดึงไว้ จากในบ้านมีเงาคนสองคนเดินออกมา หญิงชราในชุดเจ้าสาวและชายหนุ่มในสูทดำ แต่เมื่อมองใกล้ๆเมถึงกับตาเบิกกว้าง เพราะใบหน้าของชายหนุ่ม คือบอส เขายืนเงียบดวงตาว่างเปล่าเหมือนตุ๊กตา หญิงชราเดินมาหาเม มือเหี่ยวย่นยื่นออกมาพร้อมกล่องดนตรีเก่าในมือ เจ้าคือคนต่อไปที่จะรักษาคำสัญญา เมส่ายหัวทั้งน้ำตา แต่กล่องดนตรีเปิดออกเอง เสียงเพลงแต่งงานบรรเลงอีกครั้ง และทุกอย่างรอบตัวเริ่มหมุนช้าๆ ภาพของคฤหาสน์เก่าเริ่มเปลี่ยนไปเป็นห้องโถงหรูหรา มีแขกมากมายในชุดแต่งงาน ทุกคนยิ้มแต่ไม่มีใครขยับ หญิงชราจับมือเมแน่น ตอนนี้ เจ้าคือเจ้าสาวของเขาแล้ว แสงไฟในห้องสว่างวาบ กล้องจากนักท่องเที่ยวอีกคนที่ยืนอยู่ข้างนอกจับภาพไว้ทัน ภาพนั้นแสดงให้เห็นเมยืนอยู่ในชุดเจ้าสาวขาวสะอาด ยิ้มเคียงข้างชายหนุ่มในชุดดำ และหญิงชราที่จับมือทั้งสองไว้ วันต่อมา ไม่มีใครเจอเมอีกเลย แต่เมื่อเปิดดูภาพในกล้องอีกครั้ง ในภาพนั้นตอนนี้มีสามคน หญิงชรา ชายหนุ่ม และหญิงสาวในชุดแต่งงานใหม่ ยืนอยู่ในโถงคฤหาสน์มาลัย ด้านหลังมีเงาคนมากมายที่กำลังจ้องมองออกมาจากความมืด ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ทุกปีในคืนพระจันทร์เต็มดวง เสียงเปียโนจากคฤหาสน์มาลัยจะดังขึ้นอีกครั้ง และหากใครเผลอมองเข้าไปในบ้านหลังนั้น จะเห็นเงาชายหญิงคู่หนึ่งกำลังเต้นรำกลางห้องโถง ข้างๆพวกเขา คือหญิงสาวคนใหม่ ในชุดเจ้าสาวขาวสะอาดที่ยังคงมีรอยน้ำตาไหลอยู่บนแก้ม คืนพระจันทร์เต็มดวงนั้น หมู่บ้านทั้งหมู่บ้านเงียบสงัด ลมพัดแรงจนกิ่งไม้เสียดสีกันดัง ครืดครืดเหมือนเสียงคนครางเบาๆ กลิ่นดอกลีลาวดีลอยอวนไปทั่วบางดอกปลิวเข้ามาตามหน้าต่างบ้านของชาวบ้าน ไม่มีใครกล้าแม้ แต่จะชำเลืองมองไปทางคฤหาสน์มาลัย แต่เด็กชายคนหนึ่งชื่อต้นกลับซ่อนตัวออกมา เขาอยากพิสูจน์ว่าเรื่องทั้งหมดไม่จริง ในมือถือไฟฉายเล็กๆ และโทรศัพท์สำหรับถ่ายคลิป เขาเดินข้ามทุ่งหญ้าเปียกฝน ไปจนถึงรั้วเหล็กเก่าของคฤหาสน์ที่ขึ้นสนิม เสียงเหล็กครืดเมื่อเขาผลักประตูเบาๆ เสียงนั้นก้องไปในความมืดรอบตัว ต้นกลืนน้ำลายหัวใจเต้นแรง แต่เขายังคงเดินต่อ พื้นหินปูหน้าบ้านเย็นเฉียบใต้ฝ่าเท้า ละอองหมอกบางๆคลี่คลุมบรรยากาศ เงาของต้นลีลาวดีไหวตามแรงลม กลีบดอกสีขาวตกใส่ไหล่ของเขา และในกลีบดอกนั้นมีคราบบางอย่าง สีคล้ำเหมือนเลือดแห้ง ต้นส่องไฟฉายไปยังตัวคฤหาสน์ หน้าต่างทุกบานปิดสนิทยกเว้นบานบนสุดที่เปิดอ้า ผ้าม่านสีซีดปลิวไหว และในเงามืดนั้นเขาเห็นใบหน้าใครบางคนมองลงมา หญิงชรา ยิ้มช้าๆก่อนจะหายไปในเงา เสียงเปียโนดังขึ้นอีกครั้ง ช้าๆ นุ่มนวล แต่แฝงความเศร้า ต้นเริ่มสั่นเขาเดินถอยหลัง แต่จู่ๆประตูบ้านก็เปิดออกเองอย่างช้าๆ เสียงบานประตูไม้ดังเอียดเหมือนคำเชื้อเชิญจากอีกโลก เขาเงยหน้ามอง ในห้องโถงด้านในมีแสงไฟจากเทียนส่องสลัว และกลางห้อง มีรูปถ่ายใบใหญ่ตั้งอยู่บนขาตั้ง รูปนั้นคือภาพของหญิงชราในชุดเจ้าสาว ชายหนุ่มในชุดสูทดำ และหญิงสาวในชุดเจ้าสาวคนใหม่ที่มีรอยน้ำตาบนแก้มเม แต่สิ่งที่ทำให้ต้นตัวแข็งคือ ในมุมล่างของภาพ มีใบหน้าเด็กชายคนหนึ่งยืนอยู่ตรงขอบภาพ เสื้อผ้าเหมือนที่เขาใส่อยู่ในตอนนี้ทุกอย่าง เขาถอยหลังแทบหงาย มือที่ถือไฟฉายสั่นจนแสงส่องสเปะสปะ เงารอบตัวเริ่มขยับไหว เสียงเท้าคนลากพื้นไม้ดังครืด ครืดเข้ามาใกล้ขึ้นทุกที เจ้ามาช้าไป เสียงหญิงชราแผ่วเบาดังมาจากบนบันได ร่างของเธอค่อยๆปรากฏในเงา ชุดเจ้าสาวสีขาวของเธอเปื้อนเป็นรอยแดงคล้ำ ผมขาวยาวสยายปิดหน้า แต่เมื่อเธอเงยหน้า ดวงตาขุ่นมัวกลับส่องแสงในความมืด ต้นถอยหลังชนกับโต๊ะไม้ เทียนตกกระแทกพื้นเปลวไฟกระจายเป็นวง แสงสว่างวาบเผยให้เห็นเงาคนมากมายยืนอยู่รอบห้อง ชายหญิงในชุดแต่งงานสีหม่น ทุกคนมีสีหน้าเศร้าแต่ยิ้มจางๆ บางคนไม่มีดวงตา บางคนมีเพียงปากที่เย็บปิด หญิงชราเดินเข้ามาใกล้ เสียงส้นรองเท้ากระทบพื้นตึก ตึก ตึก เจ้ากล้องถ่ายภาพของเจ้าหรือยังลูก ต้นสายหน้าน้ำตาเริ่มคลอ เธอยื่นมือออกมา งั้นขอฉันถ่ายให้ จะได้เก็บไว้ในงานแต่งของเรา ทันใดนั้นกล้องในมือของต้นเปิดขึ้นเอง แฟลชสว่างวาบ เสียงชัตเตอร์ดัง และทุกอย่างดับวูบทันที เช้าวันต่อมา ชาวบ้านพบกล้องตกอยู่หน้าคฤหาสน์ ไม่มีร่องรอยของต้น แต่ในกล้องมีภาพสุดท้ายที่ทำให้ทุกคนขนหัวลุก ในภาพนั้นเป็นโถงใหญ่ของคฤหาสน์มาลัย กลางห้องมีหญิงชราในชุดเจ้าสาวยืนอยู่ ข้างๆคือชายหนุ่มในสูทดำ หญิงสาวอีกคนในชุดขาว และเด็กชายที่ยิ้มจางๆอยู่ริมภาพต้น ทุกคนในหมู่บ้านตัดสินใจปิดคฤหาสน์หลังนั้นตลอดกาล พวกเขาตอกไม้ขวางประตู สาปส่งไม่ให้ใครเข้าใกล้อีก แต่คืนต่อมา เสียงเพลงแต่งงานกลับดังขึ้นอีกครั้ง มาจากในคฤหาสน์ที่ปิดตาย ชะชา นุ่มนวล และบางคนสาบานได้ว่า ในแสงจันทร์สาดลงบนหน้าต่างบานบนสุด มีเงาคนสี่คนยืนอยู่ จับมือกัน ยิ้มให้กับความมืด และใต้ต้นลีลาวดี มีรูปถ่ายใหม่วางอยู่ในกลีบดอกไม้ที่ร่วงหล่น รูปถ่ายของหญิงชรา ชายหนุ่ม หญิงสาว และเด็กชาย พร้อมข้อความจางๆที่เขียนไว้ข้างใต้ว่า ความรักแท้ ไม่มีวันตาย ChatGPT เซตอนจบ คำสัญญาใต้ต้นลีลาวดีสัญลักษณ์พระจันทร์เต็มดวงซากุระ หลายปีผ่านไปหลังจากเหตุการณ์ลึกลับที่คฤหาสน์มาลัย หมู่บ้านกลับมาเงียบสงบอีกครั้ง แต่ไม่มีใครกล้าเหยียบเข้าไปใกล้บริเวณนั้นอีกเลย ต้นลีลาวดีต้นเดิมยังคงยืนต้นอยู่ ดอกไม้สีขาวยังคงร่วงหล่นในคืนเดือนเพ็ญ แต่คราวนี้ กลิ่นของมันไม่เย็นเยือกอีกต่อไป กลับหอมอบอุ่นราวกับมีใครกำลังคอยปลอบโยน เด็กๆรุ่นใหม่มักได้ยินผู้ใหญ่เล่าตำนานของคฤหาสน์มาลัย ว่าครั้งหนึ่งเคยมีความรักที่ถูกพราก แต่ก็มีเด็กชายคนหนึ่งที่ทำให้คำสาปนั้นได้หลุดพ้น เพราะความกล้าและหัวใจที่บริสุทธิ์ของเขา ในคืนที่พระจันทร์เต็มดวง หญิงชราในชุดเจ้าสาวปรากฏในความฝันของชาวบ้าน เธอยิ้มอ่อนๆบอกเพียงว่า เราพบกันอีกครั้งแล้ว และทุกอย่างสงบดี หลังจากนั้นไม่นาน มีนักท่องเที่ยวคนหนึ่งแวะผ่านหมู่บ้าน เขาเดินเล่นใกล้คฤหาสน์ร้างและพบสิ่งแปลกประหลาด รูปถ่ายใบหนึ่งตกอยู่ใต้ต้นลีลาวดี ภาพนั้นซีจางเกือบมองไม่เห็น แต่ยังพอจำได้ว่าเป็นภาพของหญิงชราชายหนุ่มหญิงสาว และเด็กชายที่ยิ้มอย่างมีความสุข ข้างใต้รูปถ่ายมีข้อความลายมือเก่าจางๆเขียนไว้ว่า เราทุกคนกลับบ้านแล้ว อย่าร้องไห้อีกเลย นักท่องเที่ยวเงยหน้ามองคฤหาสน์ เห็นเงาแสงอ่อนๆผ่านหน้าต่างบานบนสุด เหมือนมีใครกำลังเต้นรำอยู่ในแสงจันทร์ แล้วเสียงเปียโนก็ดังขึ้นอีกครั้ง ไม่ใช่เสียงเศร้าอีกต่อไป แต่เป็นทำนองอันอ่อนโยนเหมือนเพลงแห่งการจากลา และการให้อภัย หมู่บ้านมาลัยกลับมามีชีวิตอีกครั้ง ต้นลีลาวดียังคงผลิดอกในทุกฤดูฝน ผู้คนเริ่มพูดกันว่า บางความรักไม่ได้จบด้วยการจากลา แต่มันคงอยู่ในความทรงจำของผู้ที่ยังเชื่อในปาฏิหาริย์เสมอ จบบริบูรณ์พระจันทร์เสี้ยวช่อดอกไม้